สรุป ในวันนี้ขอซ้อมความเข้าใจอีกทีหนึ่งว่า ชีวิตเป็นสิ่งที่ต้องรู้จัก ชีวิตนี้หมายถึงไอ้ความเป็นไปในชีวิต ของคน ที่มีชีวิต ทั้งทางร่างกายและทั้งทางจิตทางวิญญาณ ไม่ใช่ชีวิต ของเซลล์ตัวตัวเดียวหนึ่งหนึ่งนั่นไม่มันมันทางไอ้ชีวิตยาที่ละเอียดเกินไปไม่ต้องไป ไม่ไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไอ้ชีวิตทางร่างกายระบบร่างกายนี้ แล้วชีวิตทางจิตทางวิญญาณนั่นสองระบบนี้มันรวมกันเป็นชีวิต เป็นสิ่งที่ต้องรู้จัก ว่า ถ้าปล่อยไปตามปกติก็คือกระแสแห่งความทุกข์เพราะมันไม่มีไม่มีปัญญา ไม่มีสมาธิไม่มีสติไม่มีปัญญา ชีวิตนี้ถ้าปล่อยไปตาม บุญตามกรรมมันไม่มีสติปัญญามันจะเป็นทุกข์ ฉะนั้นเราต้องมีสติปัญญาควบคุมมัน มันก็ จะไม่มีความทุกข์ ซึ่งควรจะพอใจ ในเมื่อเราไม่มีความทุกข์ ถ้ามันไม่มีความทุกข์ถึงระดับสูงสุด กันจริงๆแล้วก็เขาเรียกว่า ชีวิตนิรันดรไปเลย ฟังยากชีวิตนิรันดรคือไม่รู้จักตายเลย ถ้าเป็นชีวิตคนชีวิตสัตว์ชีวิตต้นไม้นี่มันก็รู้จักตาย ไอ้ชีวิตธรรมะตัวธรรมะเป็นชีวิตนั่นไม่เป็นนิรันดรไม่รู้จักตาย ถ้าถ้าจิตมันเข้าไปถึงชีวิตชนิดนั้นมันก็เป็นชีวิตนิรันดร ถ้าพูดให้สั้นเดี๋ยวนี้ก็คือไม่มีความทุกข์อีกต่อไปแล้วนะชีวิตนิรันดร ถ้ายังต้องเกิดเกิดทุกข์ดับทุกข์เกิดทุกข์ดับทุกข์ อยู่บ่อยๆแม้ว่าจะมี ทุกข์มาก มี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 ทุกข์น้อยมีสุขมากก็ยังเรียกว่ามันเป็นชีวิตที่ ไม่ใช่สูงสุด ชีวิตสูงสุดก็คือไม่มีความทุกข์เลย ไม่มีตัวเราสำหรับอยู่เป็นทุกข์ด้วย นั่นก็มันไม่มีความทุกข์อะไรที่จะเกิดขึ้น อีก หรือได้เคยเกิดขึ้นแล้ว เป็นชีวิตของพระธรรมเป็นตัวพระธรรม เป็นชีวิตนิรันดร แปลว่าตลอดกาล ชีวิตตลอดกาลชีวิตที่ไม่รู้จักตาย จิตเข้าถึงไอ้ความรู้สึกชนิดนั้นมันหมดตัวตนมันก็ไม่มีอะไรตายมันก็ไม่รู้จักตาย เขาแสวงหากันมากเขาเรียกว่าอมตะธรรมอมฤตธรรมครั้งพุทธกาลเขาแสวงหากันมาก ก็คือบรรลุถึงความไม่มีตัวตนนี้ มีชีวิตนิรันดร เดี๋ยวนี้เรายังไม่ไปถึงนั่น เอาแต่ชีวิตที่ควบคุมได้ มีความทุกข์น้อยความทุกข์ไม่ปรากฏ ถึงจะทุกข์บ้างก็เป็นเรื่องเหมือนเล็กๆน้อยๆไปเถอะ ก็ควรจะพอใจ คือมันไม่โง่ไปเอาของที่มันเป็นทุกข์อยู่ตามธรรมชาติมาเป็นความทุกข์ของเรา ความเกิดก็ของธรรมชาติความแก่ก็ของธรรมชาติความเจ็บก็ของธรรมชาติความตายก็ของธรรมชาติ อย่าเอามาเป็นของเรามันก็ไม่มีความทุกข์ ในปฏิจจสมุปบาทนั่นอย่ามีตัวเราปรุงขึ้นมาสำหรับมีเรื่องมีราวกับสิ่งที่มันมากระทบ ก็ไม่มีความทุกข์เหมือนกัน นี่มันมีตัวกูของกูเกิดขึ้นแล้วก็เป็นความทุกข์อยู่เพราะสิ่งที่มากระทบ มาให้รักก็รักมาให้โกรธก็โกรธมันก็มีความทุกข์ทั้งเรื่องรักและเรื่องโกรธ ถ้าเป็นความยึดถือแล้วไม่มีอะไรที่จะไม่เป็นทุกข์ เรื่องดีก็ทุกข์เรื่องร้ายก็ทุกข์ถ้ายึดถือแล้วเป็นทุกข์ทั้งนั้นนะ นั่นจึงไม่มีความยึดถืออย่าปล่อยให้เกิดความยึดถือเป็นตัวตนเป็นของตน แล้วก็จะไม่มีอะไรมาทำให้เกิดความทุกข์ ถ้ายึดถือแล้วจะเป็นทุกข์ไปหมด กระทั่งตัวชีวิตนั่นเองจะเป็นความทุกข์ไปเลย ถ้ายึดถือจะมีความทุกข์ไปหมดไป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 สังเกตดูเอง คนยึดถือคนที่ยึดถือจะเป็นทุกข์ไปหมด มีเงินก็เป็นทุกข์เพราะเงิน มีชื่อเสียงก็จะเป็นทุกข์เพราะชื่อเสียง มีบุตรภรรยาสามีมันก็มีทุกข์เพราะบุตรภรรยาสามี มันยึดถือ มันจึงมีได้โดยไม่ต้องยึดถือและไม่ต้องเป็นทุกข์ ปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องควรจะรับอะไรก็รับได้ จะกินอะไรให้อร่อยก็ได้แต่อย่าไปยึดถือข้าวมันจะเป็นทุกข์ จะรู้สึกอร่อยก็ได้แต่อย่าไปยึดถือข้าว ถ้าสิ่งนี้มันหอมมันไพเราะมันอร่อยก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่อย่าไปยึดถือข้าว มันจะเป็นทุกข์ ไม่ใช่ว่าจะไปต้องไปทำไม่ให้อร่อยไม่ให้ไพเราะไม่ให้อะไร ไม่เป็นสุขอะไรซะเลย ไม่ต้องการอย่างนั้น มันจะมารูปไหนก็ตามใจอย่าไปยึดถือมันเข้ามันจะเป็นทุกข์ ทางตานี่สวยก็ได้ไม่สวยก็ได้ ไม่เป็นทุกข์ก็แล้วกันทางหูก็เหมือนกันไพเราะก็ได้ไม่ไพเราะก็ได้ไม่เป็นทุกข์ก็แล้ว จมูกหอมก็ได้เหม็นก็ได้ไม่เป็นทุกข์ก็แล้วกัน ลิ้นลิ้นเนี่ยอร่อยก็ได้ไม่อร่อยก็ได้ไม่เป็นทุกข์ก็แล้วกัน ผิวหนังนี่นิ่มนวลก็ได้กระด้างก็ได้ ไม่เป็นทุกข์ก็แล้วกัน จิตการรู้สึกคิดนึกนี่ มันก็มีเรื่องชอบใจก็ได้ไม่ชอบใจก็ได้ไม่เป็นทุกข์ก็แล้ว คือถูกใจก็ได้ไม่ถูกใจก็ได้ไม่เป็นทุกข์ก็แล้ว แล้วเรามี ชีวิตเป็นสิ่งที่ต้องรู้จัก ถ้าเราไม่รู้จักมันจะเป็นความทุกข์ ในตัวชีวิตนั่นเอง ที่เราต้องไม่ปล่อยไปตามเรื่อง เราต้อง ควบคุมกระแสแห่งชีวิต ควบคุมกระแสแห่งชีวิตคือปฏิจจสมุปบาท ด้วยสติปัญญาอย่างเพียงพอแล้วเราก็ จะมีชีวิตเหมือนพระพุทธเจ้า คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ตามสมควรแก่การกระทำของเรา ชีวิตคือสิ่งที่ต้องรู้จัก คืออย่างนี้ ข้อความตอนแรกของการบรรยายก็มีอย่างนี้เท่านี้ วันนี้ก็พอ สมควรแก่เวลาแล้วแล้วก็ปิดประชุม ปิดประชุม